สวัสดีครับ วันนี้จอบร้อยมาเมืองรถปลาเราครับ จักไปใส่ครับบ่เห็น ยังบ่ทันเห็นเลยครับ ผมมาหอดบ่มีคนอยู่เลย มันลอยเมืองรถนี่ครับ รถสับเปลือ มาจอบร้อยครับ พอดีมาธุระเลยแวะเมืองก่อนครับ ยกเครื่องใหม่ตัวนี้
ยกเครื่องใหม่เลยเด้
ตะกี้มันเครื่องน้อย
อันนี้เครื่องใหญ่กว่าเก่า
อืม ตะกี้มันเครื่อง
เฮ็ดแท่นเครื่องใหม่เลยตัวนี้
แม่นเฮ็ดใหม่เบิด
งูเหลือว่ายังเลยตัวนี้
คันนี้เป็นคันเก่าของสัปเหร่อครับ นั่นเลยว่า ท่านได้ถอดรถเบิดแล้ว ตะกี้กองอยู่นี่แหละ
งูเหลือว่ามี
บ่มีแล้วขายเบิดแล้ว
ตัวเจอที่กองยุงกลุ่มอยู่นี่เด้
แม่น พุ่นแล้วยามม้างใหม่พุ่นแล้วนี่นี่นี่สิได้ถอดอยู่นี่
ตู้เรือตัวเนี้ย
เออ
ตัวล่างนั่นเด้
แม่นมันแตก มาเมืองรถกันครับนี่รถผม เดี๋ยวสิ อีกสี่ห้ามื้อผมก็จะกลับมาเช็คครับ นี่ เป็นรถ นี่แหละครับ ต้นหญ้าขึ้นเต็มแล้ว มาเยี่ยมชม อูครับ ป่าเหลา เออเครื่องที่เยี่ยมคักแท้ เด้ออย่าฝ่าอย่างเด้อ หญ้าขึ้นเต็มแล้วครับ นี่รถผมเดี๋ยวผมสิ กลับมาเช็ควันประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดนี่แหละครับเดี๋ยวจะมาหาเพิ่นใหม่ เพราะตอนนี้มาธุระอยู่ รอชมโปรเจกต์ รถป่าเราครับ เตรียมมาจาก สัปเหร่อ คอยดูครับ มาลุ้นครับว่าจะ สุดไหม นั่นครับ หนาครับทำแท่นเคลื่อนใหม่
โอ้ยนี่ก็ข้างเอากันดีเว้ย
เครื่องใหม่ครับ
มาให้ตานั่งหน่อย
อันนี้สัปเหร่อขึ้นใหม่ครับ มาไม่เจอใครเลยครับ
อันนี้เขาจะหนีหรือยัง
จอบลอยมาดูป๋าครับเช็ครถก่อนผมเลย ป๋านี่เช็ครถก่อนผมครับหนึ่ง ป๋าบรอผมเลยเช็คก่อน บ่ได้มาดน อันนี้ป๋ามีสอง คูโบต้ากับ รถ เล็กสับปะเลอ นะครับ